หลอกล่อมันเข้ามุมอับพี่น้อง <laughs> นี่ ว่ามันแม่นคักเลยพี่น้องเลย ถือไปรถ อย่าไว้ครับ ไม่ขวางหนามัน ทั้งผีก็ย่างเหยียบไว้เรียบร้อยพี่น้องเลย เฮ็ดทางไว้ให้ครับ เอา หลอกล่อมาพี่น้องเลย <laughs> เนี่ยเฮ็ดทางดุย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 ไปเนี่ย เอาวางอาวุธครับบัดทีนี้ วางเฮ็ดเอ็ดแปดไว้ตรงนี้แหละพี่น้องเลย อย่าสัดมือกันได้อล่ะ <laughs> อืมมักเป็นเด้พี่น้องเลย แตดไว้นี่แหละพี่น้อง เนาะ ว่ากันครับนี่ ในป่านี่แหละพี่น้องเลย มันต้องซุกๆซ่อนๆเลียนมานี่ล่ะนี่ เอาลองเบิ่งครับ <laughs> เหยียบไว้ให้เรียบร้อยแล้วล่ะทางก็ได้ <laughs> บ่มีก็เฮ็ดให้ อืมเจ๋งส่ำใด เอาอย่าให้กระดุกกระดิกแล้วพี่น้อง ซัดกันโล่งๆนี่แหละครับนี่ <laughs> พี่วันดอกผ้าเห็ด <laughs> เห็นแล้วดักดอกว่า โอ้ยว่ามันแมวเว้ยแต่ละตัว <laughs> แล้วเราเล่นโล่งๆเอ้า สร้างหน่อยก็ขอตามมั่งละพี่น้องเอ้ยโล่งๆคือกันแล้ววะ นี่ มาพี่น้อง กวาดไปพร้อมบุละทาง <laughs> ยานมันหมด <laughs> พี่น้องเอ้ย เอ้าลองมึงครับมันสิมาบ่ <laughs> ถามอยู่ข้างๆนี่แหละ ว่างกันไปพี่น้องเอ้ย มั่วตลอดสายใหญ่มาตลอดทางแล้วรถ <laughs> สุสีฮอนหมองทำงานได้หลายหลังอยู่มั้ง ใหญ่ไปน้ำทางเลยพี่น้องเลย <laughs> อันนี้ก็มอเตอร์เวย์นะครับทางมอเตอร์เวย์อันนี้ก็ทงหน้า เอาใหญ่กันไปจังซี่ละพี่น้องเลย จนทั่วสิฮอดหมองทำงานสิบ่ได้หลายหลังอยู่บ่สามสิบกิโล <laughs> มีลูกเล่นใหม่ได้พี่น้องมื้อนี้ กงพิฆาตครับ <laughs> ลองเบิ่ง เอามาเสริมทัพครับเพราะว่าเอา บ่อยากจับตายครับพี่น้องอยากจับเป็นครับ มื้อนี้เอาอาวุธจับเป็นมา กงมาสิบหลังนะครับ ตีสิบเอ็ดหลังละเสียไปหลังนึง ตัวนี้มันขาดครับตรงเชื่อมมันขาดไป เอา ก็ลองเบิ่งพี่น้องอยากจับเป็นลองเบิ่งดักสเปซสปากันมานี่แหละ <laughs> จักเมียนโนเมียนดอกพี่น้องแต่ว่าสร้างหน่อยเบิ่งหน้าแล้วมันก็เปียกมันอุ้ยปุ้ยซะเนี่ย <laughs> ห้อยเจ้าทินบ่หรือว่าห้อยหนูก็บ่รู้นะ เอาวางกันไปพี่น้องเพราะมันค่ำแล้วครับพุ่น ตะเวน สิตกดินเหรอ เดี๋ยวมันสิค่ำครับบ่เป็นหยังได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวมาได้วางอาวุธก็ยังโอเคพี่น้องคิดว่าเขาบ่ลั่นก็สิถิ่มแม่นไว้นี่แล้ว <laughs> จนกว่ามันสิลั่นพี่น้องไงเอาครับผมลองเบิ่งลองเบิ่งอ่ากับวงเดือนกับกับเหล็กก็เอามาอยู่สิบคือกันครับเอาสิบต่อสิบประชันกันไปเลยไผสิอยู่ไผสิไปพี่น้องไงครับพี่น้องผมสวัสดีครับ <laughs> มาแล้วพี่น้องไง <laughs> แบกมาบักใหญ่เลยเทเลอเทเลอเทเลอ <laughs> มันเป็นปุ๋ยยูเรียเด้พี่น้องไง <laughs> อาวุธเบาอาวุธเบาครับเอาลองเบิ่งพี่น้องมื้อนี้อืมสลับสักหน่อยบ่อยากได้หนูตายนะพี่น้องก็เลยลองเอากรงลงมาดักลองเบิ่ง <laughs> บ่ได้ดักโดนแล้วมันสิคือบ่บุนี่มันสิเข้าให้บ่บุนี่พี่น้องไงเอาลองเบิ่งซื้อครับอย่างละสิบ <laughs> เบิ่งว่าไผสิเนี่ยก็ไผเอาออกมาค่ำๆพี่น้องเอ้ยสี่ห้าโมงแลงละอ่ะดักเท่าที่ดักได้พี่น้องแต่ว่าเอามาอย่างละสิบละอ่ะลองเบิ่งครับไปทางใดก็ต่ำแตะหมายเก่าเขาเจ้าพี่น้องเลยเว้นมองสิไป <laughs> อันนี้ก็จักมองได้ดอกเล่นลบเล่นผีกเล่นลีมา <laughs> เอาลองมึงพี่น้องเลยมีหมกไปเลยเด้ต้องเอาลงแล้วครับนี่มีห้อยคนเขามาเหยียบมายำมูลอุ้ยปุ๋ยเด้พี่น้องเลยแต่บ่เห็นห้อยดักว่ะสงสัยคิดว่าบ่มีหนูบ่วะแต่สั่งหน่อยก็ยังคิดว่าบ่มีอยู่พี่น้องเลย <laughs> ว้ายบ่ได้สนล่ะครับได้มาแล้วก็ดักตัวนี่บ่มีก็รู้กันตัวมื้อเช้า <laughs> ยากหยังฮะพี่น้องเอ้ยลุยๆครับพูนทิวทงเฮ็ดซบลบอยู่พี่น้องเอ้ยพูน <laughs> อีหม่องนึงโอ้เอาบ่ลีลาคือกันล่ะพี่น้องเอ้ยทับไปโลด <laughs> อืมเดี๋ยวสิบ่ได้ใส่ครับเอาจัดการพี่น้องสั่นบ่ได้ดักแท้ครับพี่น้องผมค่ำเหรอเอือกงอยู่สามหลัง <laughs> ดักเขาแต่ก็บ่เบิดซ้ำพี่น้องเลยค่ำก่อนไว้ครับมันมืดล่ะนี่ไปดักตรงใดอันตรายครับอ่ะโอเคพี่น้องมื้อเช้าแล้วครับเพราะว่ามื้อนี้เขางานสองทุ่ม <laughs> คือสิบ่ได้เลาะละเลยเดี๋ยวกงมาดักนี่แหละครับอ่ะรอลุ้นกันอีกที่พี่น้องเลยพวกละครับแปดโมงเช้านู่นแหละ <laughs> ครับผมมื้อเช้าเจอกันครับครับผม <laughs> สวัสดีช่วงเช้าๆพี่น้องเพิ่งเลิกงานครับเบิ่งกันมื้อนี้สิมีความหมานบ่เมื่อกี้ไปยามกงมาแล้วพี่น้องกงนึงพอดีขับรถออกมาจากบริษัทมันผ่านพอดีเนาะโอ้ย <laughs> ลั่นเฝ้าพี่น้องมันหลู่มันหลู่วายอยู่มันหลงนะครับพี่น้องคิดอยู่แหละว่ามันต้องหลู่แน่นอน <laughs> เพราะว่าหนูช่วงนี้เฮ้ยมันกงนี่กินมันยากอยู่พี่น้องแต่ก็อยากจับเป็นครับอ่ะลองเบิ่งอีกหลังหนึ่งสั่งหน่อยรีวิวมันจะมีปะให้สั่งหน่อยบ่อู้บ่มีหดแนวมาซูนเฮ้ยมันมีนะพี่น้องนี่ มันบ่เข้าอีกแล้วนี่เห็นบ่เนี่ย ปิน โอ้ยขยับมาฮอดปีสร้างน้อยเฮ็ดไว้มินๆนะ อืมแซ่บอีหลีวะ หลูมันหลูพี่น้องโอ้ย พี่น้องเอ้ย อีกหลังนึงว่ามันอยู่ทงหน้านี่แหละครับ คือหลังนี้ก็ได้ มัน ห้อยคนดักสะเหรอครับ เอาลันโอ้ยได้เสยพี่น้อง โอ้ยเบิ่งตัวหนูไหม พี่น้องผม <laughs> โอ้ยอยากเอาไปปล่อยเด้วะไปปล่อยใส่ดีวะ เดี๋ยวไปปล่อยบ้านพี่น้องเอาไปปล่อยไม้พุ่นครับ โอ้มันก็บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องปล่อยซะเนาะครับ ขออนุญาตปล่อยนะครับ บ่ดอกไป ไปยังสิมาสู่คนอยู่มาแต่บังแต่จักบาทนี่ <laughs> พี่น้องมันยังสิมาสู่อีกอยู่ไปครับไปเขาตัวน้อยโพดเขาบ่เอาเขาเอาตัวตัวใหญ่พี่น้องเลย มึงกับเหล็กพี่น้องบัดที่นี่ อยู่ในคลองนี่แหละครับ โอ้ยเป็นตะมวานแหขนาดพี่น้องเลยปลาเลียนจวดๆเมื่อกี้นี่ มีเวลาว่างโอ้ปุ่นลุงละวานอยู่พี่น้องเลย สับๆใส่รถได้สั่งโอ้ย โอ้ยได้เสือพี่น้องโอ้ตัวหนูไหม เฮ้ยมาเสือมีตัวนี้ โอ้ตัวซ้ำกันเลยกับตัวปล่อยไปเมื่อกี้นี่พี่น้อง โอ้ยกันเป็นกันสิปล่อยอยู่ โอ้ยน้อง โอ้ย เอ้าพี่น้องเลย ติดแล้วก็สิเอาครับมันคิดจังไดเลยตายละ อีกหลังนึงครับ เอ้อพี่น้องเอ้ย แนมลงไปตะไกลหลังนี่คือดำๆเนาะ แม่นบ่ล่ะ ไว้ว่ามันแม่นเหรอพี่น้องเอ้ยนะ เดี๋ยวเด้อ นี่กันครับโอ้ย ทางลงอยู่เลย อ่านี่แม่มันอยู่นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ต้องหากินแบบนี้คู่มือนี่ สับๆเสาะๆใช่เราได้พี่น้องไง โอ้เดียดไอ้ด่วน <laughs> โอ้บักขำอีหลีครับเนี่ย ตรงๆเลย อืมเดี๋ยว นี่แหละวิทยายุทธสั่งหน่อย <laughs> มีดอกทางมีดอกให้กัดนะ ซับหญ้าได้ใส่รถพี่น้องเลย โอ้ย กงนี่สิได้พ่อโตบ่เนาะพี่น้องเลย แต่กับเล็กนี่พอคืออยู่มันใจอยู่ มีกงนี่เป็นตนาถือขนาดนี้พี่น้อง โอ้ย มิดด้วยเฮ้ย เออ หน้าเขาขนาดเด้พี่น้องกงนี่ มิดจิลีครับ เบิ่งดงนี้พี่น้อง ดงนี้ก็หลังเดียวนะครับ บ่เป็นตามั่นใจนี่แหละมีห้อยคนเข้ามาอยู่เขาเจ้ายังบ่ดักเลย <laughs> แต่เฮาดักเฮาว่าเฮ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่ดีเสยหาเอ้ยขยับกันมาอีกพี่น้องเลยกันอยู่ข้างคลองครับ กับเหล็กสองหลังเฮี้ยงข้างกันล็อกจอกเลยเอา ลุ้นไปไผสิอยู่ไผสิไปสองหลังนี่ ขอขึ้นไปเบิ่งหลังแรกพี่น้องเลย หลังแรกว่าจังได แรก โอ้ย มิดอ้อยต้อย อืม หกมันน่าสิเลียนนะหลังสองพี่น้อง เอ้าหลังสองหายเฮ้ย กับดัก เอ้าดำดำโอ้ยเบิ่งหนู <laughs> โอ้ยแต่ละตัวเนาะ โอ้ยพี่น้องเด้ มึง โอ้ยก็ว่ามันดักหนูใหญ่คักแล้วพุ่นนะ หกกระดอกกระเดี่ย มีหนูหน่อยเสย นะครับพี่น้องบาดที่นี่ ขับรถมาอีกสิบห้าสิบหกกิโลนะ สั่งหน่อยว่ามันเหลือดอนเดียวหน้ามึงนี่ มันน่าสิซ่อนตัวอยู่ในดอนนี้แหละครับ บักหำใหญ่ แต่ห้อยมันนี่บ่มีดอกพี่น้อง เสียงดวงครับวัดดวงกันอย่างเดียว โอ้ยมิดจีรีพี่น้องเลย <laughs> โอ้ย อาย เอาพี่น้องผม ขับรถมาอีก สิบหก สิบเจ็ดกิโลนะพี่น้อง จากเขตเมืองอยุธยา มาสายปทุมมาที่นี่ <laughs> เข้าเขตจังหวัดปทุมธานีพี่น้องเบิ่งไม้นี่กันย้อนไม่ไปตามทางนี่ละสร้างหน่อย <laughs> สิคือบ่ ไม้นี่มี กับเหล็กอยู่ห้าหลังนะครับ กงอีกสาม แปดหลัง นั่น แรกก็เฝ้าแล้ว เหี่ยวแล้วหลังแรกก็ได้พี่น้องเลย <laughs> กับเหล็ก เอาเหลืออีกสี่พี่น้องเลย เบิ่งกงแรกพี่น้องเลย ไม้นี่ก็มาเอาอยู่สองสามเทื่อแล้วล่ะ เขามาเบิ่งผียังมีห้อยมันอยู่พี่น้องเลย เฮ้ย มิดจีรีพี่น้องเลย มันหอดแต่ก็บ่สนใจ ฟันธงว่าถ้าเป็นกับเหล็กนี่สร้างหน่อยว่าบ่รอดแล้วพี่น้องเลย มิด โอ้ย อย่าเด้ออย่าเด้อ <laughs> เจอกับเหล็กพิฆาตวะพี่น้องเอ้ย หลังสุดท้ายพี่น้องเอ้ย กงเฮา กรอกรง เว้ย มิดปัดเขียวตาย โอ้ยเนาะ โอ้ยกับเหล็กฟาดเป็นยักบาทมึงเนี่ยเนาะ บ่ตายสิไปใส่วะ เฮ้ยพี่น้องเหล็กกับเหล็กอยู่สามหลังครับบัดทีนี้ แดดเริ่มขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย มึงหลังที่สร้างหน่อยรีวิวก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าสร้างหน่อยยำยำยำทางใส่นี่แหละ สิบ่แล่นออกมาอยู่บ่วะ โอ้โห พี่น้องผม <laughs> ปู ปาด เฮ็ดเอ็ดเปียดอยู่ <laughs> นั่น โดนหลอก <laughs> อีหนู <laughs> นี่แล้วพี่น้องเอ้ยดักไว้นี่ <laughs> แก้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มามาอีหลี อีกหลังอีกหลังพี่น้องเอ้ย ที่ซัดกันไว้โล่งๆนี่ครับ โล่งบ่โล่งพี่น้องเอ้ย ดินทั้งนั้น อุ้ย เฮ้ยมันมาขวดมาขึ้นนี่นี่พี่น้องนี่ เฮ้ย เฮ้ย ใกล้อาวุธด้วย วางไว้ใส่วะ เฮ้ยวางไว้นี่ โอ้ยเฝ้าเสย ดากเอ้ย โอ้ย ติดหงา โอ้กับดักงางเลยพี่น้องเลย <laughs> โอ้แสดงว่าบ่แม่นตัวน้อยเนี่ยโอ้ขี่ ห่าเอ้ย ยามเถอะวะ เอ้า จักสิไปตายจั่งใดล่ะพี่น้องเลย บ่มันขาดมัน โอ้ยง้างเลยอาวุธ สิ่งเลย โอ้ยเนาะ โอ้ยน่าเสียดายหลังกี้พี่น้องเอ้ยเอ้า หลังสุดท้ายครับกับเหล็กเหลืออีกกงอยู่หลังสุดท้ายเอ้า ต้องจังสี นี่ สีนี่แม่พี่น้องเลย <laughs> จังว่าแก้ว เอ้า โอ้ยคุ้มค่าพี่น้องพอแล้วมือนี่ <laughs> เหลืออีกกงอีกหลังหนึ่งครับอยู่พูน ห่างไปอีกห้ากิโล <laughs> เดี๋ยวจะไปเบิ่งกัน เอา ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอ้พี่น้องเลย แก้ว ไปพี่น้องผมมาที่นี่เหลือกงหลังสุดท้ายครับ เสียงรถเนี่ยเด้อพี่น้องเลยติดมอเตอร์เวย์ คือบ่เฮ้ย ลั่นนะลั่นนะพี่น้อง ขอเบิ่งชมเชยชมเชยชม โอ้ยบักไง เอาแก้วบ่ปล่อยตัวนี้ <laughs> เอ้ย สวยงามพี่น้องเอ้ย ได้อยู่ได้อยู่นี่นี่ เห็นบ่ ไงครับ เป็นกงบุรูเลย เออ <laughs> ว่างกันทื่อๆเลยเพื่อฟุกว่าซั่นอ้าวฟุกเสยพี่น้องเอ้ยแก้วครับ อืม พี่น้องเอ้ย สวยงามครับ เต็มกรงดีขนาดวะ ครับพี่น้องผม เสียงที่รบกวนเนี่ยพี่น้องเลยติดมอเตอร์เวย์ครับ <laughs> เอาสองสี่หก เจ็ดแต้มครับว่าปล่อยเบ็ดตัวหนึ่ง <laughs> ก็ถือว่าเกี่ยวอยู่เด้พี่น้องเกี่ยวอยู่ อืมโอ้ได้เมียวมาตัวนึงพี่น้องโอ้ยบักใหญ่ขนาด <laughs> หลอกล่อเพื่อน <laughs> หลงกลสร้างน้อยหลงกลสร้างน้อยแมวตัวนี้เออมันต้องใส่สูตรนี้พี่น้องไงกินกับมันนะมันเสียวมันได้ นี่ก็ได้โตกงนะครับตัวเมื่อกี้เลยเอา โอ้โอเคอยู่พี่น้อง อืม ก็ด้วยกงทั้งหมดหกหลังเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ใส่บ่เบิดครับ เอามาสิบสิบเอ็ดหลังเออกงเจ็ดหลังครับ อืม ก็ถือว่าโออยู่พี่น้องหกเจ็ดหลังแล้วก็กับเหล็กอีกสิบหลังเนาะพี่น้องเกือบเศร้าหลังอาวุธก็ได้อ่ะถือว่าโอเคครับพออยู่พอกินพอหมานก็ยังถือว่ามีโตครับพี่น้องเอ้ยได้กำหางอยู่ได้กำหางอยู่ พี่น้องก็ถือว่าได้กำหาง <laughs> บ่หมานก็ถือว่ายังได้กำหางยังโอเคพี่น้องอ่ะครับผม ก็อาวุธก็หน่อยเนาะเรื่องสักหน่อยมาคำโพดครับอืมโอ้มันบ่เข้ากงพี่น้องเบิ่งแล้ว <laughs> มันบ่เอากงเลย <laughs> เอ้าบ่เป็นหยังครับ <laughs> มื้อหน้าดักไหม <laughs> เผื่อมันเอาก็ได้ <laughs> มันอาจสิหลงกลสร้างหน่อยอีกก็ได้คิดว่านะเออตัวตัวใหญ่ๆตัวเมื่อกี้เนี่ยยังหลงกลสร้างหน่อยเลยเหยียบทางให้อย่างดีหลงกลเลียนมาตามทางสร้างหน่อยอีหลี <laughs> เรียบร้อยพี่น้องเลยอ่ะครับผมคลิปนี้ซ้ำนี่แหละพี่น้องคลิปหน้าว่ากันไหมครับอ่ะคลิปหน้ากันยังว่ากันไหม <laughs> คลิปไหนก็ได้ครับผมคลิปนี้ซ้ำนี่แหละครับครับผมสวัสดีครับ